สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์จำใจทิ้ง สามสิบ ล้านเพื่อลูก ไม่นานมานี้กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ที่ล่าสุดสามีบี้ ธรรศภาคย์หรือบี้ เคพีเอ็น ได้มอบของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่เป็นบ้านสุดหรูที่มีมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งของใช้ในบ้านก็เป็นของเป่าเปาเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้หรือเตียงนอน ก็ทำมาเพื่อเจ้าตัวน้อยของทุกคนทั้งนั้นต่อมาไม่นานบี้ เคพีเอ็น เปิดใจหลังโบกมือลาบ้านหรูหลังใหม่ สามสิบ ล้าน ที่ตั้งใจซื้อเป็นของขวัญให้กุ๊บกิ๊บ ซึ่งเจ้าตัวได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ จึงทำให้ต้องตัดสินใจเบรกเรื่องบ้านไว้ก่อน และได้ยกเลิกสัญญาซื้อกับทางโครงการไว้แล้ว ซึ่งก็ได้มีการตัดสินใจร่วมกันกับภรรยาว่าจะนำตังส่วนนี้ไปลงทุนอย่างอื่นล่าสุดหนุ่มบี้ เคพีเอ็น ได้เผยกับทางนายเอนเตอร์เทนว่าตนและกุ๊บกิ๊บตัดสินใจยกเลิกสัญญาซื้อบ้านใหม่ที่ตั้งใจให้เป็นของขวัญกุ๊บกิ๊บยอมจ่ายค่าเสียหายให้กับทางโครงการแทน เนื่องจากค่าใช้จ่ายบ้านสูงเกิน สามสิบ ล้านทำให้ต้องรัดเข็มขัดเลยไม่เสี่ยงกับบ้านหลังใหม่ตนยอมรับว่าตอนตัดสินใจซื้อคิดน้อยไป เพิ่งคิดได้หลังมีสมาชิกเพิ่มคือน้องเป่าเป้ว่าไม่ควรใช้ตังในสิ่งที่ไม่จำเป็น บ้านหลังปัจจุบันยังใช้ได้อยู่ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ